Good morning สวัสดีค่ะ เอา นั่นนั่น นั่นแล้วว่าเห็นกินค่ะ บางเทื่อสาวลั่นกับบ่ได้ถ่าย มาเด้อค่ะเด้อตอนเช้า Good morning มาโจจิโจยกันค่ะ นมข้นมะลิค่ะ คิดซะว่าเป็นป่นกบกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ นมตามะลิ ใหม่สดเสมอขาวข้นหวานมัน แซ่บค่ะ คือสว่าเขากินข้าวเหนียวกับป่นกบค่ะ คุยค่ะ ยืดยืดเลยค่ะ นี่ สาวลั่นมากินอาหารเช้าทักทาย ทักทายทุกคน สวัสดีพี่น้องฝั่งซ้าย พี่น้องฝั่งขวาของเฮาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพี่น้องทั่วทุกมุมโลก มื้อนี้จักสาวลั่นสิพาพี่น้องกินอีหยัง สายๆ โอ้ย กินหยังก็แซ่บ แซ่บมาเด้อค่ะเด้อ อาหารเช้า กินหยดบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ <laughs> กินคือเด็กน้อยสาวลั่น แซ่บๆค่ะ วันนี้ว่าสิไปซื้อของมาเฮ็ดขนมกินค่ะ วันนี้วันหยุด วานนี้สาวลั่นเฮ็ดคลิปบ่เป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะวาน เฮ็ดแล้วก็ลบ เฮ็ดแล้วมันลงบ่ได้ค่ะ ลงได้แต่คลิปช็อต ไปธุระใหม่ๆกันเลย อัดผิดอัดถูกค่ะ เลยบ่ค่อยได้ลงปานใด มาเด้อค่ะ จะค่ำก่อนค่ะ มักยืดเล่นแหม สาวลั่นแหม มันนมหลาย ทำยังไง เพื่อพี่เพื่อน้อง ตอนเช้าๆมาจะมา เดี๋ยวก็ฝาก <coughs> ติดตามสาวลั่นเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ครัวซองกับกาแฟ ตอนเช้าๆ สดชื่นเหมือนยืนงอยโพน สาวๆ สาวอรัญมาโจจิจอย ตะเลิดตะเลย เจ้าก็ไปฮอดไส โอเคค่ะ แล้วก็ฝากติดตามในเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สาวอรัญในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะเนาะ จ้า สาวอรัญขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ Good morning everyone. สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ